สวัสดีค่ะ รื้อตู้เย็นหาของมาทำกับข้าวกินกันนะคะ ในตู้เย็นของหญิงยังมีเอ็นข้อไก่เหลืออยู่นะคะ วันนี้หญิงจะพามาทำเมนูกะเพราเอ็นข้อไก่กรอบค่ะ หาวัตถุดิบของเราเรียบร้อยแล้ว หญิงก็จะเอาเอ็นข้อไก่นะคะ มาใส่แป้งทอดกรอบแบบนี้ค่ะ เอามาคลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบ ไม่ต้องปรุงรสใดๆเลยนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ ในไก่เขามีน้ำอยู่แล้วค่ะ คลุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมนำไปทอดกันนะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงไปน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว
น้ำ
ใส่เอ็นข้อไก่คลุกแป้งของเราลงไปทอดแบบนี้ได้เลยค่ะ ต้องเขี่ยให้เขาหลุดออกจากกันด้วยนะคะ ทอดเปิดไฟกลางไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวหญิงจะเตรียมเด็ดใบกะเพรารอค่ะ สำหรับใบกะเพราหญิงล้างเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราไปเตรียมปั่นพริกกระเทียมรอกันค่ะ ปั่นแบบนี้สะดวกดีนะคะ ช่วงนี้หญิงติดการปั่นพริกค่ะ ปั่นแค่พอหยาบนะคะ แวะมาดูเอ็นข้อไก่ของเรากันด้วยค่ะ ระวังจะไหม้นะคะสีเหลืองกรอบประมาณนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ
ได้
ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยนะคะทอดเอ็นข้อไก่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหญิงก็จะขอทอดไข่ดาวเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะ ไข่ที่หญิงใช้ทอดวันนี้จะเป็นไข่เป็ดนะคะ ช่วงนี้หญิงจะซื้อไข่เป็ดติดตู้เย็นไว้ตลอดเลยค่ะ หญิงรู้สึกว่ากินอร่อยแล้วเขามันดีค่ะ ทอดเสร็จก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ มาเริ่มทำกะเพราของเรากันค่ะ ใส่น้ำมันพืชตามด้วยพริกที่เราปั่นไว้ลงไปนะคะ ใส่พริกเยอะหน่อยค่ะ วันนี้แล้วก็ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ ตามด้วยเอ็นข้อไก่ทอดกรอบของเราลงไปคลุกๆแบบนี้เลยค่ะ รีบๆผัดรีบๆคลุกนะคะ ปรุงรสด้วยซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลมะพร้าว และผงชูรสค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน และใส่ใบกะเพราของเราลงไปเลยค่ะ รีบๆผัดนะคะ ผัดแค่แป๊บเดียวพอค่ะ และหญิงก็จะขอเพิ่มน้ำปลาที่ขอบกระทะเพื่อเพิ่มความหอมไปอีกค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสดูเอาที่ชอบนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูกะเพราเอ็นข้อไก่กรอบของหญิงในวันนี้ค่ะ
กับ
เดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลยนะคะ หลังจากที่หญิงใส่เอ็นข้อไก่กรอบไปแล้วนะคะ หญิงจะรีบปรุงรสนะคะ แล้วหญิงก็จะรีบผัดเลยค่ะให้เอ็นข้อไก่กรอบที่เราทอดไว้นะคะ
เพื่อ
ยังกรอบอยู่ค่ะ ใส่ไข่เป็ดลงไปด้วยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมเมนูนี้ของเรากันนะคะ หญิงจะชอบผัดกะเพราให้เขามีความแห้งๆแบบนี้นะคะ จะไม่ชอบกะเพราที่มีน้ำค่ะ เมื่อได้ชิมแล้วนะคะ หญิงก็จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากเลยค่ะ หญิงขอจัดให้เมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำของหญิงนะคะหญิงเขาก็ชอบกินเมนูนี้มากเลยนะคะ
แฟน
เอ่ยปากชมไม่หยุดเลยค่ะหญิงเขาบอกนะคะว่าให้เมนูนี้เป็นเมนู
แฟน
signature ประจำตัวหญิงอีกหนึ่งเมนูค่ะ
อร่อยมาก มันกรอบอะ
เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำไม่ยากเลยค่ะ แถมอร่อยมากๆด้วยค่ะข้อไก่นะคะเขามีความกรุบกรุบกรอบกรอบค่ะ
เอ็น
บวกกับแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วเราเอามาทำกะเพรา
น้ำ
ของกะเพราจะซึมเข้าไปในแป้งค่ะ
เวลา
กินเข้าไปนะคะ ทุกอย่างลงตัวเลยค่ะ แล้วได้กินกับไข่เป็ดดาวมันๆด้วยนะคะ เมนูวันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
แม่กินแบบนี้ดีกว่า
อร่อยหรือไม่อร่อยต้องฟังคนชมนะคะ ยังชมไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้ เป็นอีกหนึ่งเมนูตัวเลือกนะคะ เผื่อใครที่ยังไม่เคยลองกินเอ็นข้อไก่ทอดผัดกะเพรานะคะ อย่าลืมเอาเมนูนี้ของหญิงไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้หญิงก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ